やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
คุ้นๆไหมครับท่านผู้ชมครับมันคือเกมอะไรครับ สำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กับเกมที่ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีในวัยเด็กเลยนะครับผมว่าเดี๋ยว ผมว่าพวกท่านเห็นฉากนี้แล้วพวกท่านน่าจะคุ้นกันบ้างแล้วผมใครไม่คุ้นนี่ถือว่า อาจจะไม่แก่นะผมแต่ว่าเอ๊ะหรือกูแก่แล้ววะเอ้ยช่างแม่งเถอะนะ ก็ ถ้าเกิดท่านเห็นภาพนี้ยังไม่คุ้นอีกเนี่ยกรุณานึกดีๆนะผมนึกให้ดีๆแล้วแบบเอาให้ออกอะว่าง่ายอ่ะพอเลยครับ เฉลยดีกว่านะผม อยู่เกมโปเกมอนนะผมกับภาค Emerald Version นะผมแล้วก็เป็น ROM พิเศษที่ชื่อว่า ROM Moemon นะผม ขอปรับค่าสักพักนึงโอเค ไปเลยเลยผมขอเป็น new game นะผม แล้วก็เดี๋ยวขอทำการเร่งนะผม ถ้าผมสังเกต monster ดีๆนะผมนี่เห็นป่ะเจ๋งป่ะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไม่เล่น boy นะผมเราจะไม่เล่น boy นะผม เราจะเล่น girl ถือเป็นการสวิตนิดหน่อยนะประมาณนี้ สักครู่นะแจ๊ะ เป็น ลุย ผมก็เป็น mod Moemon อย่างที่บอกนะผมก็ monster กับทุกอย่างในเกมจะประหลาดนิดหน่อยนะผมแต่ว่าด้านเลเวลในการ drop ของหรืออะไรพวกนี้ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดนะผมนี่ก็มาตั้งเวลาแป๊บนึงนะ โอเคลุย แล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องเหมือนปกติทั่วไปนะผมแต่ว่าจุดบางจุดในแบบเนี่ยจะประหลาดเพี้ยนๆนิดนึงนะผมอย่างเช่นห้องนอนของคู่แข่งเราอย่างเงี้ย จะเป็นแบบว่าเตียงสองอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปนอนด้วยได้อะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ใช่ แล้วผมก็นี่เห็นป่ะ อะไรประมาณนี้นะผมนอนอยู่บนเตียงกูซะด้วยอะไรประมาณนี้เอ้ย แล้วผมก็ลงเลยนะผม ตรงนี้จะเป็นเรื่องเหมือนเดิมผมก็คือลุงไออาจารย์อ่ะ ศาสตราจารย์อ่ะจะโดน monster ไล่อยู่ แล้วใช้เลือก monster 3ตัวผมตัวแรกก็ประมาณนี้ตัวที่2น่ารักว่ะ ตัวนี้แหละ ผมขอชอบเล่นธาตุน้ำเป็นปกติแล้วนะผมก็ขอทำการฆ่าสักหนึ่ง แล้วก็ศาสตราจารย์จะให้ monster เรานะผมโอเค แล้วมันจะให้เราตั้งชื่อนะผมกด B ในแป๊บนึง ชื่อนี่ผมขอตั้งชื่อว่า M แล้วกันนะ มารินป่าวะที่มันแปลว่าน้ำอ่ะใช่ปะไม่รู้อ่ะ water นี่น้ำแต่ขอใช้คำว่ามารินแล้วกันนะผม อะไรประมาณนี้มันแบบชื่อที่น่ารักนิดนึงอะไรประมาณนี้ เพศอะไรวะเพศผู้ด้วยเฮียละ ช่างมันนะผมก็จะเจอ monster หน้าตาน่ารักแบบนี้นะผมน่ารักป่ะ เดี๋ยวขอเวลาคืบแม่งแป๊บนะผมเก็บเวลสักพักหนึ่งเลยนะครับขอทำการเล่นแป๊บหนึ่งนะผมเล่นกันยาวๆนะผม สังเกตหน้าตามอนได้นะผมมันจะน่ารักผิดปกตินะครับผมผิดปกติมากเลยครับ ตายตายซะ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  วันนี้ผมขออนุญาตเล่นเป็น starter ก่อนนะผมเดี๋ยวเราจะหลังจากนี้เราจะไม่เล่น starter นะผมจะเล่นตัวอื่นนะที่ไม่ใช่ starter นะผมถามว่า starter นี่คืออะไร starter นี่คือ monster ที่เป็นตัวเริ่มแรกในการเริ่มเกมผมส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัวเริ่มเกมในการจะจบเกมนั่นเองผมแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยจะเอา starter ออกแล้วตัวอื่นเข้ามาแทนนะผมก็ง่ายๆการจัดทีมตัวเองนั่นเองครับผม สำหรับผมเป็นคนหนึ่งที่จัดทีมตัวเองผมโดยอาจจะไม่ใช้ starter ครับแต่ว่า starter บางตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวของภาคเนี้ย Emerald เนี่ยผมจะเอา starter ผมเป็นตัวหลักอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่เอ้ยไม่ใช่โหมันเป็นฮอนเลยฮีโร่ไอ้บ้า แล้วผมก็ง่ายๆคือมันจะเป็นแบบว่า ขออนุญาตแป๊บนึงนะ เลื่อนลงมาแป๊บโอเค ปรับ sound ลงนิดนึง โอ้ปรับ sound ลงไม่ได้ด้วยเฮียละ อ่ะปรับไม่ได้ลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะ เวลต่อครับผมสักพักหนึ่ง ยาวๆไปครับ เอาเวล10ก่อนนะผม เขาไม่เป็น starter ถ้าเล่นในเกมบอยนี่คงแบบมึงเอ้ยเวลกันยาวอ่ะจริงๆ สักเวล5เวล6ก็พอแล้วนะผมจริงๆนะครับแต่ว่าได้ถึงเวล10เลยก็ได้นะผม เพราะความมันนี่ พอได้เวล10แล้วจะได้ท่าใหม่มาว่าง่ายๆ คือท่า Water Gun แบบธาตุน้ำนะผม อยากเล่น XY มากตอนนี้ผมว่าเป็นเกมนึงที่ผมชอบตั้งแต่เด็กยันโตแล้วผมแบบชอบมากอ่ะ ชอบแบบชอบจริงๆอ่ะ อยากจะใช้นี่สักตัวจริงแล้วผมเฮ้ยผมลืมผมมาออกโทษ ถามว่ามอน shiny หน้าตาเป็นยังไงมอน shiny เนี่ยหน้าตาจะแบบว่า มีแสงมารอบตัวเป็นแสงประหลาดๆนะผมแล้วก็หน้าตามจะน่ารักหน่อยไม่ใช่ดิเรียกว่าไงเดีย มันจะเป็นแบบมอนหายากอะโอกาสเจอแบบ 0.01% อะไรอย่างเงี้ยจากมอนหมื่นตัวเจอครั้งเดียวอะไรประมาณนี้ผม อันนี้จะให้ potion เรามานะผมก็เดี๋ยวเราจะ ไปหาคู่แข่งของเรานะผมคู่แข่งเราจะอยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็จะเจอกับคู่แข่งที่มี monster เป็นฝ่ายชนะธาตุเราแต่ว่าเวล5นะผมก็ทำให้เราสามารถฆ่าได้อย่างง่ายดายนะผม มันจะวิ่งมาข้างล่างนะผมแล้วก็ตรงนี้จะปกติจะมีทางโดดลงไปได้เลยแต่ว่านี่มันเป็น ลอมพิเศษก็คือจะเป็นทางประหลาดนิดหน่อย แล้วก็ศาสตราจารย์จะให้โปเกเด็กกับเราแล้วเราก็จะได้ Monster Ball มาอันหนึ่งมา5ลูกนะครับผม แล้วก็จะเจอกับแม่ เอารองเท้าก่อนนะผม กด B เพื่อวิ่งนะผม วิ่ง แต่ผมขอไม่วิ่งครับผมเพราะว่าการกดนี้มันไวกว่านะผม ลุยเลยครับ มันจะหน้าตาแบบนี้ทุกตัวในเกมแบบน่ารักตัวเนี่ยไม่ง่าย ผมขออนุญาตผ่านตรงนี้ไวๆนะผมว่าผมจะไปหา monster ที่ผมใช้เป็น starter นะผม ถามว่าผมใช้เป็น starter เพราะว่า ผมหลงใหลในความเก่งของมันอะ เรียกว่าเก่งเลยดีอะไม่รู้ดิหลายคนอาจจะมองว่าไม่เก่งนะผมแต่เราผมเนี่ยมองว่ามันเก่งมากนะผมเดี๋ยวจะให้ดูคือตัวอะไรนะผม ขออนุญาตหาสักแป๊บหนึ่งนะผม มันอยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดยังไม่เจอก็เดี๋ยวจะเวลตัวหลักรอไปก่อนนะผม ขออนุญาตสักครู่นะครับ ปรับ Water Gun นะครับผมเอ้ยโถเอ้ยเดินผิดท่าไม่เป็นไรนะผมไม่ว่ากันนะผมได้เหมือนกัน ไม่เจอทีวะ อุ้ย นี่ไงครับตัวนี้ครับผมตัวนี้ผมหามานานมากครับผมตัวนี้ โอ้เกือบตายว่ะ ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ผมแบบว่ารักมากถึงมากที่สุดอะตัวเนี้ยรักจริงๆอะ ก็จะจับเลยนะผม ลุ้นครับลุ้นลุ้น 1 2 3โอ้ย ชอบมากครับตัวนี้รักจริงๆอะรักแบบรักสุดใจเลยอะ แต่การเก็บไว้ของมันจะยากโอ้เทพเพศเมียด้วยโอ้สุดยอด ตัวนี้มี ability ก็คือเมื่อเราถูกจงใช้ special ability คือ copy เขาเรียกว่าอะไรวะเวลาฝ่ายตรงข้ามใช้สถานะผิดปกติใส่เราอ่ะ จะทำให้ ตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดสถานะผิดปกติเหมือนเรานะผม โอเค โอเคอยู่นะผมแต่ว่าตอนนี้เป็นแบบว่าการเก็บไว้ตอนต้นของมันเนี่ยจะยากมากคือจะไม่ skill นะผม ต้องเปลี่ยนตัวตัวเปลี่ยนตัวแล้วมันฟาดมันช่วยเราฟาดนะผมเพราะฉะนั้นเราจะเวลไม่ได้นะผม ไม่ว่ากันนะผม ช่วงแรกก็เราจะให้ตัวหลักเราเนี่ยที่เป็น starter เวลสูงกว่าเนี่ยผมจะทำให้มันแบบ เลี้ยงอ่ะมันเลี้ยงอ่ะอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณนี้นะผม เลี้ยงไปเรื่อยๆผม ยังไม่เอา up เลยนะผมตอนนี้ ประมาณเวล6ยังมี skill ใช้นะผมตอนนี้ยังไม่มีใช้เองครับ เวลต่อไปครับ เวล5แล้วครับไม่พอนะผมต้องเวล6นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ skill ที่ได้นะครับ มอนตอนนี้มันหายากนะผมนานๆจะเจอทีนะผมเพราะว่า ถ้าเกิดเล่นในเกมบอยอ่ะใครดวงซวยจริงหาไม่เจอเลยนะตัวเนี้ยหายากมากอ่ะ ถามว่าทำไมผมชอบตัวนี้นะผมก็เป็นฮีโร่มันเป็นตัวที่ผมใช้ คงไม่ติดปากคำว่าฮีโร่จังวะ เป็นตัวที่ผมใช้มาตั้งแต่ตอนแบบเกมบอยแรกๆเลยอ่ะ คือผมเล่นตัวอาจจะโมะมาตัวไฟอะครับผมแล้วก็เดินไปเจอแถวๆนี้เจอมันต้นนี้ตัวแรกอ่ะ ผมถูกชะตากับมันมากอ่ะเห็นหน้าตาแบบว่าส่งเสียงร้องได้อย่างเดียวอ่ะผมก็เลยกดจับมันมาเลยอ่ะแบบไม่สนใจเลยอ่ะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆผมฝึกมามันโหดนะผมโหดมากนะตัวเนี้ย Psychokinesis มันแรงมากอะครับผม หรือว่าถ้าพลังจิตมันแรงอยู่แล้ววะผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมถูกใจมันมากจริง มันก็คอยคิงกันแหละกว่าจะโหดได้ก็ต้องหลังๆอะนะผมไม่หกแล้วจะได้ Psychokinesis มานะผม ทีนี้เราจะใช้ skill ได้อย่างสบายนะผมเอ้ยขุดผิดเสียงร้องทำไมหรอ Psychokinesis นี่ได้แล้วเห็นไหมครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียของมันคือ skill มันจะเบาช่วงแรกนะผม เขาเรียกว่า skill หรืออะไรวะ ท่าของมันดิ ความแรงที่50เองนะผมถือว่าน้อยมากนะแต่โอกาสโดน 100% นะผม แล้วก็ไม่มาใช้กับประเภทไอหมาแบบนั้นมันจะใช้ไม่โดนนะผมว่าง่ายใช้ใส่ไม่ได้นั่นเอง ขออนุญาตเร่งแล้วกันนะ อันนี้มันจะสอนการจับโปเกมอนอะรอไปแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ยผมถูกใจจากตรงเนี้ยมันสอนจับแบบเนี้ยแล้วผมอยากได้ตรงนี้มากอะเพราะว่ามันทำแบบเนี้ย ผมก็พยายามจะอยากได้ตัวนี้มากครับผมก็เลยหาจับจนเจอ มันเลยกลายเป็น starter ของผมเลยกลายไปเลยนะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูทีมผมแล้วกันนะว่าผมเนี่ยเวลาเล่นผมใช้ทีมไหนนะผมในการจบเกมอะไรพวกนี้นะผมหรือว่าในการแข่งBattle Frontier เนี่ยผมจะทำให้ดูกันแล้วกัน แต่ตอนนี้ขอผ่านตรงจุดนี้ได้ก่อนนะผมณจุดนี้ <laughs> ต่อไปก็จะเจอกับอาโคยหรือคอยคิงนั่นเองครับผมฟาดฟาดละไอ้คอยคิงมึงตาย ครับผม ลืมเก็บเบอร์รี่ได้บอกว่าตรงนั้นอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูกัน เจออะไรค่ายหมดครับเพราะว่ามันคือเวลนะผม มันคือการเก็บเลเวล เราจะไม่ใช้สูตรจะใช้โปรเลยเด็ดขาดนะผม เพราะว่ามันละอายแก่ใจนิดหน่อยเลยครับผมไม่ง่ายเกมที่ตัวเองรักแล้วรู้สึกว่าทำอย่างนี้มันไม่ดีอ่ะมันไม่ดูไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะมันดูไม่ดีอ่ะ เดินผิดทางทางนี้เลยวะ อุ้ยเจอ เวล8อุ้ยเวล7เลยเหรอไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เจออะไรพิเศษวะตัวนี้เหรอตัวนี้ไม่เก็บนะผมตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะผม นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมแต่ว่าลูกมันน่ารักมากครับผมชอบลูกมันจริงๆน่ารักจริง แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่ผมใช้เป็นตัว starter ในป่านี้ผมจับได้จากป่านี้เช่นกันนะผม นี่ไงเจอแล้วโอ้โหแม่งมาปุ๊บเจอปั๊บอย่าตายนะมึง ครับผมตัวนี้ผมใช้เป็น starter นะผม โอ้ยถือเป็นมอนที่ผมรักตัวหนึ่งเลยล่ะโอ้เพชรมี2ตัวเลยว่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะผม ขออนุญาตไปปั่นไว้วันแป๊บหนึ่งนะ ปั่นตรงนี้แหละครับง่ายดี เวลแค่นี้มันไม่พอครับผมไม่ง่ายอันนี้อันนี้ครับผม เวล9ก็ไม่พอต้องเวล10อะประมาณเนี้ย จะได้แบบไซโคเนซิสแล้วมันตายนะผม ถ้าเกิดไซโคอุ๊ยลืมไปจะใช้กระชาติไปนี่ไม่ได้ใช้กับหมาไม่ได้นะผมอย่าลืมนะครับ เอ้ยตายเลยอะไม่เป็นไรตัวนี้แทนได้นะผม มันมีไอตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติอยู่ตัวอย่างหนึ่งนะผมคือคุณสมบัติขี้เกียจนะผม คือมันจะอะไรวะมันจะหลับไม่ตื่นหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันจะทำให้เนี่ยเราขยับได้ ขยับได้เพราะ turn 2ครับผมคือต้องแบบ คือต้องรอฝ่ายตรงข้ามตีมาก่อนอ่ะแล้วเราถึงจะขยับตัวได้อ่ะก็คือในหลักของความเชื่อของมันนั่นเอง การใช้ skill อะไรจะช้านะผมแต่ว่าผมชอบอ่ะมันน่ารักอ่ะ มันดูปุ้มปุ้ยไม่รู้อ่ะยิ่งคัสยิ่งเวล3นะสุดยอดเอ้ยยิ่งล่าง3นะสุดยอดอ่ะ แต่ตอนนี้เราขอข้ามก่อนนะผมเก็บเวลตัวนี้ก่อนดีกว่า เก็บเวลกระจุยนะผมกระจุยครับเอาให้กระจุยครับกระจุยอย่างเดียวผมอย่าไปสนใจนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเมื่อผ่านยิม1นะผมเดี๋ยวยังไม่ผ่านหรอกอีกไม่นานเท่าไหร่แต่ก็อาจจะนานเหมือนกันแหละ อันนี้จะเจอแคว้งอะคอร์นะผมก็จะ ท้าสู้นิดหน่อยแล้วก็อย่าลืมว่า monster เราเนี่ยมันแพ้ธาตุมันแพ้หมานะผม ก็จะให้เอาตัว starter เรามาสู้แทนนะผม โอเค เสร็จแล้วก็ไปต่อนะผม อันนี้ให้อะไรบ้างวะลืมอ่ะไม่ให้ครับ ก็เจอกับหนอนแมลง ฆ่าทิ้งซะมันเป็นแค่มันธรรมดานะผมดอยๆตัวหนึ่ง แต่ว่าผมก็เก็บนะตัวนั้นนะว่ามันจะไม่ต้องใช้นะผม ถามว่าต้องใช้อะไรเดี๋ยวคุณรู้เองแล้วผมเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน รับของก่อนนะตรงนี้รับของก่อนรับไม่ทั่วนะผม เดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนคุยไม่ทั่วไม่รู้อ่ะเอาใหม่ อุ้ยโทษ ตรงนี้มันจะมีของให้เก็บอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะกดให้ถูกแล้วกัน เจอละหนึ่งอัน เจอแล้วสองอัน พอแล้วหมดแล้วแหละถ้าจะไม่ผิด คุยยังวะคุยแล้ว คนหมาหมาเหรอหมาเหรอหมาหมาแล้วไงวะหมาแล้วไงวะ มากูคิวได้หมดอะหมาก็หมาดิ จะตายเปล่าวะเนี่ย เหลือเลือดสี่เอ้ยเหลือเลือดหนึ่งโอ้ยเลือดโอ้ยเลือดกูเลือดเลือดกูเลือดกู ครับผมเดี๋ยวเราจะผ่านตรงนั้นไม่ได้ผมจะเจอคนติดอยู่ผมจำได้ กดย้ายไปหนึ่งที มา ไซโคคิเนซิสใส่ตัวนี้นี่แล้วน้ำล่าตัวนี้นี่เลย ตาย ผ่านอย่างง่ายได้นะผม แล้วก็เจอคุณยายให้ของเรา ครับผมใช้แต่อาโคยเช่นเคยนะผมโอ้ยท่าหมดว่ะ ครับผมเรามาจะดูการเล่นท่าแบบเกรียนๆกันนะผม ร้องดิ้นร้องดิ้นอย่างเงี้ยครับผม สัก5 ทีอ่ะท้ายที่เกิดอะไรขึ้นนะผมอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆผมทำอะไรไม่ได้ เขาก็น่าสงสารเลยโหโคย โคยเขาน่าสงสารนะโคย โอ้โหโนวิเวอร์นอตเพนโคยกันอะไรวะ การเคลื่อนไหวตามสุดแล้วเฮ้ยพาติดตามสุดแล้วไม่สนใช่ไหมกูเล่นเรื่อยๆอ่ะจนกว่ามึงจะหมดอ่ะเอาดิอ่ะเล่นกูอ่ะ <laughs> เฮ้ยพอเออน่าสงสารมันว่ะ พวกนางสงสารอะไรโหโคย บางคนอาจจะเรียกว่าคอยคิงนะผมแต่ผมเรียกว่าโคยนะผมอาโคย หน้าตามันจะหลกนิดหน่อยนะผมแล้วก็เดี๋ยว เราจะมารับเขี้ยวมังกรก่อนนะผมโอเค อันนี้เขี้ยวมังกรเนี่ยจะเป็นผลที่ทำให้เราเนี่ย เมื่อของเราโจมตีก่อนใน turn แรกนะผม ไม่ว่ายังไงโจมตีก่อนนะผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะผม เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโจมตี turn ที่2ไปอ่ะมันจะกลายเป็น turn แรกแทนนะผม หรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยได้ใช้กับตัวนี้เท่าไหร่ไง เดี๋ยวตรงนี้จะมีให้เราตั้งชื่อลูกใช่ป่าวะจริงๆด้วย คุยอะไรให้มันตกใจคุยอะไรกับให้ลูกของเขารู้สึกดีดีวะก็เอาเป็นอะไรวะ โคตร อันนี้แล้วกันรับรองดีใจเลยอ่ะปิกะปิกะน่ารักอ่ะ <laughs> ไปแกล้งมันวะเอ้ยแม่งอย่าไปแกล้งมัน เดี๋ยวผมเดี๋ยวขอรับนั่นก่อนนะ HM 5 คัตนะผมโอเค อย่างที่รู้นะครับว่ายิมหนึ่งของเราเนี่ยเราจะใช้โปเกมอนสายพลังจิตผ่านไม่ได้เด็ดขาดนะผมเพราะเกิดมึงผ่านได้คือมึงเทพอะครับจริงๆดูนะผมมันจะยิงไม่เข้าแบบนี้นะผมแล้วก็จะโดนมันกระทืบตายไว้ง่ายนะผม ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนตัวนะผมเอาท่าน้ำที่เป็น starter มาจะดีที่สุดนะผมในการสู้กับยิมแรกนะผม เพราะการท่าน้ำเนี่ยหินมันแพ้น้ำนะผมคุณทำอะไรได้นะให้มันโดนเนี่ย แค่นี้แหละยังไงมันก็ตายนะผม จริงๆแค่นี้จริงๆเนี่ยยังไงก็ตายนะผมง่ายๆเอาง่ายๆเลยนะผมตายป่ะตายแล้วนะ รักษาให้ดีนะผมแล้วก็ เราจะบุกคนหน้ายิมกันเลยนะผม เราจะไม่รออะไรอีกแล้วนะผม เราเสียเวลากับมันมามากแล้วนะผม16 นาทีแล้วอ่ะ ลุย เปลี่ยนตัวแล้วผมสู้ไม่ได้แน่ๆครับสู้ได้คือมึงเทพแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวกลับนะผมเพื่อเวลนะผมแล้วก็เปลี่ยนกลับอีกรอบครับผม ครับผม แล้วก็เปลี่ยนตัวกลับคราวนี้จะเป็นมอนสายพลังแม่เหล็กนะผมก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้สู้ได้นะผม กูขอโทษสู้ไม่ได้ เอาแล้วไงไม่สามารถเปลี่ยนได้ชิบหายแล้ว ล็อกคุมดีคือเราตายอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ แม่งเอ้ยหนีไม่ได้ว่ะ เอาเฮียแล้วไง อุ้ย โอ้โหตายแล้วอย่างงี้กูตายแล้วนานแพ้เลย แพ้ได้ยังไง กูเล่นตั้งนานไม่เคยแพ้กูมาแพ้รอบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เอาผมเอาใหม่นะครับผมขออภัยด้วยนะถึงกับแพ้เลยทีเดียว เล่นโปเกมอนแล้วแพ้นี่มึงกากากอะเนี่ย เอาผมถามว่าเราพลาดที่ตรงไหนเราพลาดตรงนี้นะผม เนี่ยพลาดตรงเนี้ยเอาโปเกมอนเรามารับพลังตีบ้าๆเนี่ย คราวนี้จะแบบเต็มๆแล้วนะผม ไม่เอานะท่านี้ แล้วก็ลุยเลยผมคราวนี้ก็ลุยยาวแล้วผมไม่สนแล้วนะผมยัดอย่างเดียวเลยนะครับ มึงเจ๋งนะใช่ไหมมึงเจ๋งนะมึงเจ๋งนะมึงเจ๋งนะใช่ไหมมึงเจ๋งอ่ะมึงเจ๋งอ่ะมึงเจ๋งอ่ะ แล้วผมยัดก็แบบกระจุยอ่ะ level up เลยทีเดียวนะผม เปลี่ยนร่างแล้วนะผมเราดูจังหวะการเปลี่ยนร่างที่น่าประทับใจมันกันดีกว่านะผม อัดเก็บไว้เลยอะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยน่ารักแล้วพอเปลี่ยนร่างแล้ว โอเคพอแล้ว skill Mud Shot ถามว่าเอาไหมเอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเอ้ยเอ้ย Mud Shot เอาเฮ้ย Mud Shot เอา ไอ้บ้า Mud Shot skill ดีไตห่ามึงจะเอาทิ้งทำไม ครับผมเราจะได้เข็มกัดกับ TM มานะผม ต่อไปนะผมก็จะเกิดการโดนแย่งชิงทรัพย์วนวิ่งราวอะไรประมาณนี้นะผมก็จะให้เราไปช่วยเอาคืนให้หน่อยนะผม ก็ตอนนี้ก็ใช้ skill ของเราได้แล้วผมก็เดี๋ยวเก็บเวลไปเรื่อยๆให้มันถึงเวล21นะผมจะทำการเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนเวลเปลี่ยนร่างนะผม ก็เดี๋ยว พอมันแป๊บนึงนะมันไม่น่าได้ใช้แล้วอะไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ไปสู้อะไรอะ switch item แล้วกัน เฮ้ยกดผิดว่ะนั่นมันสวิตช์ตัว take เอาคืนแล้วก็ ใส่แทนนะผมเพื่อจะได้โจมตีก่อนนะผม ตัวนี้ถามว่าต้องเอาไปไหมเอาไปนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องเอาไว้ใส่ TM นะผม จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ไม่เปลืองช่องอ่ะเพราะว่าตัวหลักของเราจะไม่โดนไปด้วยนะผมเพราะว่าถ้าเกิดเอา TM ไปใส่ตัวหลักเนี่ยจะทุเรศนะผม แล้วขอไปที่ผมหา monster ตัวหนึ่งนะผมแถวๆนี้นะผมเดี๋ยวก็หาก่อนนะผม เป็น monster ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากตัวหนึ่งนะผมถือว่าเป็นทีมหลักของผมเลยก็ได้นะผมเพราะว่าผมจะใช้มันตลอดนะผม กลับมาก่อนแป๊บนึงฮิวเลือดก่อนเดี๋ยวตายไม่อยากตายเข้าใจป่ะตัวหลักตายมากๆไม่ดีนะผม ไม่เอาอะ ไม่เอาวันนี้ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา เก็บเวลนะผมถือเป็นการเก็บเวลนะผมฆ่าไปเรื่อยๆนะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นกับมึง เอ้ยไม่เอาเว้ย เอ้ยนี่ก็ไม่เอา โอ้เฮ้ย4ตัวติดแล้วโอ้โห โอ้โห5ตัวติดเหยียดเข้มึงอะไรกับกูเนี่ย อันนี้ก็พอสู้ได้ อันนี้ก็พอสู้ไหวแม่งวับหนีได้ อันนี้ก็พอสู้ได้ค่อยดีหน่อย ค่อยเวลได้นะโอ้ยเคไม่เล่นกันอย่างนี้กูจะร้องโอ้ยเคไปดีกว่า เฮ้อไม่เจอเลยอ่ะอยากได้ตัวดีๆไม่เจอเลยอ่ะจริงๆหาไม่เจอจริง เป็นตัวนึงที่ผมรักมากตัวเนี้ยผมชอบเลยแหละครับผมมันชื่อว่าคิตตี้นะผม ใช่ป่าวะชื่อคิตตี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมเรียกมันคิตตี้นะผม ไม่เจอเลยครับ ตรงนี้ฆ่าไปแล้วฆ่าอีกก็ได้อะ กูเบื่อมึง ไม่เจอจริงๆครับหาตัวยากมากถือเป็นหา monster ที่หาตัวยากมากตัวนี้ตัวที่ผมกำลังอยากได้นะครับ หายากสุดเลยล่ะ ต้องเดินหลายรอบอะถ้าเกิดเล่นใน PSP ถ้าเกิดเล่นในเกมบอยเนี่ยมันจะหาตัวยากมากครับผมจริงๆถ้าต้องดวงดีจริงๆจะหามันเจอนะผม นี่ผมขนาดที่ผมเร่งผมยังหาไม่เจอเลยนะเนี่ย ถ้าพวกคุณไม่เร่งนะครับหาเป็นวันอะจริงๆ ตัวบ้าเนี่ย ไม่เจอเลยจริงๆเนี่ยทำเล่นไป ผมพยายามหาจริงนะ จนท่าหมดอะคิดเอาแล้วกันอะ จนท่าผมหมดแล้วผมหาไม่เจอเลย เฮ้ยไม่เจอจริงเหรอเนี่ยทำเล่นไป เฮ้ยหาไม่เจอเลยเหรอเฮ้ยกูไม่อยากเสกมาเว้ยไม่อยากแล้วไม่ใช้โปรนะเว้ย อย่าให้ต้องเสกมาได้ป่ะ ฉะนั้นก็ออกมาดีๆนะลูกน้อยเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงดูอย่างดีเลย ออกมาให้พ่อจับไปเถอะนะ เฮ้ย ไม่ออกด้วยนะดื้อ อย่าดื้อดิ แน่ดื้อจัง ดูหน้าตารู้เลยมันใช่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่เอาอ่ะนี่ก็ไม่เอาอ่ะ เพราะถ้าเกิดผมอยู่แถวๆนี้นานพวกเราคงรู้แล้วผมต้องการตัวอะไรนะสำหรับคนที่เคยเล่นโปเกมอนมาก่อนนะ มันหายากมากตัวนี้หลายคนคงรู้ว่ามันแบบว่ามันเป็น item rare เลยนะผมหายากจริง หายากจริงไรจริงอะไรประมาณนี้อะ โอ้ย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  อึ๊บค้างดับ ดับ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 โอ้ยมาแล้วกดมากไปรัวไปมันดับเลยนะผมขออภัย คือเมาส์ออก เวล16แล้วได้ teleport แล้ว ทีนี้พอท่าหมดเราสามารถ warp กลับได้โดยที่ไม่ต้องรออะไรนะผม เฮ้ยไม่เจอจริงเหรอเนี่ยนานไปแล้วนะโอ้ยหลายนาทีแล้วเนี่ย เสียเวลาไปนานนะผมการหา monster แค่ตัวเดียวนะผม ถามว่าทำไมถึงต้องหาทุ่มเทขนาดนี้มันเป็น monster ที่ ผมชอบอะบอกแค่นั้นอะ เพราะว่าชอบถึงต้องทำครับผมไม่ชอบไม่ทำหรอกจริงๆเอ้ยเจอแล้วโอ้โห ตัวนี้แหละครับที่ผมหามาตลอดนะผมสกิตตี้นะผมหาก่อนหาให้หลับก่อน แล้วก็ โปเกบอล ลุ้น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 ได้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 1 2 3โอ้โคตรรักเลยตัวเนี้ย ตั้งชื่อเล่นให้มันนิดนึงนะผม ชื่ออะไรดีนะ ชื่ออะไรดีวะ ชื่อมันต้องดีหน่อยดิ เอาเป็นนี่แล้วกัน ชื่อมันบ่งบอกถึงความน่ารักนะผม เพราะมันเป็นโปเกมอนสายรักแต่มันเพศผู้อ่ะ เชี่ยแม่งสัตว์เจอตัวดีๆยังเพศผู้อีกนะไอเลว ครับผม น่ารักอ่ะ ชอบมากอะตัวนี้จริงๆ teleport กลับบ้านนะผม เดี๋ยวผมขอเคลียร์เมืองนี้จบก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยตัดคลิปทิ้งนะผม ผมก็ไม่เอา เฮ้ยไม่เอาเว้ยไม่เอาไม่เอา ผมเคลียร์มอนนิดหนึ่งนะผม มา ใส่โควินิสใส่ตัวนี้ Water Gun ใส่ตัวนี้โอเค ไซโควินิสใส่ตัวนี้ Water Gun ใส่ตัวนี้ลุย ลุยเลยนี่แหละสุดยอดสุดยอดแห่งความงาม เก็บได้อย่างง่ายดายนะผม จะเจอกับลุงที่มีปัญหาอยู่นะผม แล้วก็ตรงนี้จะมีหินถ้าจะไม่จะได้ของนะเอาไม่ได้ โอเคต่อไปก็ไปลุยกับแคว้งกับควานิดนึงนะผมอุ้ย หาเรื่องอ่ะ แล้วก็จะเจอกับ ไอคนเดิมอ่ะ มันจะเป็นหมานะผมแล้วก็เราจะสู้ไม่ได้เหมือนเคยนะผมก็ต้องเอาไอตัวฝั่งนี่มาของมานะผมแล้วก็มัดช็อตใส่แม่งเลยครับ ตายอย่างง่ายดายนะผม โอเค เสร็จแล้วก็กลับไปนะผม อันนี้ก็จะเปิดให้เราเข้าไปคุยนะผมคุยได้อะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจตรงเนี้ย นี่ผมงงกันคุยได้อะไรวะ ไม่ได้เลย ครับผมเสร็จแล้วก็ สังเกตว่าเราจะได้ TM ท่าคัดมาผมถามว่าที่ผมจับตัวไว้ตัวนี้มาเพื่ออะไรนี่ไงจับมาใส่นะครับผมไม่ง่าย เสร็จแล้วเราก็สามารถปรับตัดต้นไม้ได้อย่างง่ายดายนะผมโอเคต่อไปก็เปิดลุยต่อนะผม โอเค อุ้ยใส่คนนี้ใส่ตัวนี้มัดช็อตใส่ตัวนู้น นี่ อุ้ยตายดีมาก เสร็จแล้วก็ลุยต่อนะผมไม่ต้องเดินข้ามต้นไม้อะไรผมเพราะว่าเราต้องกะเฮ้ยมึงมีตรงเหมือนกูเหรอมึงตายเฮ้ย Water Gun ไม่ได้ต้องมัดช็อต มันธาตุน้ำนะผม ภารกิจจะตีภารกิจกันเบานะผมมันจะเบามากเลยครับ ทำไมมันต้องเข้าทางนี้มาเอาของเองครับผม ขอไม่ต้องเร่งตลอดนะผมว่าผมรำคาญมันช้านะผม ขนาดเร่งแล้วเนี่ยยังเสียเวลาขนาดนี้ โอเค คนนี้จะให้เราให้เกตบอลเราแล้วก็ไปหากับประธานนะผมประธานจะ เอาของมาให้เรานิดหน่อยนะผมคือ โปเกนาวี เสร็จแล้วก็เราก็ต้องเดินออกมาทางเดิมนะผม นี่ครับทางนี้ครับ เรามีด็อกเตอร์มาสอนการใช้โปเกนาวีกับเรานิดนึงนะผมก็กดโปเกนาวีไปแล้วกดมัดคอลกดคอนะผม แล้วก็จะได้นะผมแล้วก็เดินออกไปอย่างง่ายดายนะครับผม โอเคต่อไปจะเจอกับคู่แข่งแล้วผม คู่แข่งก็จะท้าเราสู้นิดนึงแล้วผม แล้วก็ต้องเอานี่จะรับสู้ไม่ได้หรือสู้จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้นะผมแต่ว่าผมขอรับแล้วกัน อุ้ยเล่นท่านี้เลยเหรอ มึนนี่ว่ะ อุ้ยตบ ยาลูก ลดน้อยนิดนึงนะผมไม่เป็นไรครับเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะผมนี่ไงล่ะ ชนะอย่างง่ายดายนะครับผมก็เรารักษาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บของกันสักพักนะผมเดี๋ยวค่อยไปในเรื่องต่อไปนะผม เดี๋ยว โอเคตรงนี้จุดหนึ่งเก็บ โอเคเปิดไปผมจะเจอกับอุ้ยตัวนี้เหรอวะเจอแล้วนี่หว่าฆ่าทิ้งกัน จะเจอเห็ดตรงนี้นะผมแล้วก็จะเจอผู้หญิงคนนี้ให้กับเบอร์รี่กับเรานะผมใช่ปะ ซีดดิ อุ้ยถูกแล้วตกใจนึกว่าเดินลงผิด อุ้ยโอ้โหแม่งทีงี้หาเจอวะแม่งยิงทิ้งแม่ง เจอเห็ดซ้ำนะผม โอเคหมดแล้วเอ้ยหมดแล้วทำไมมันน้อยจังวะ เหมือนผมเก็บของพลาดไปอย่างหนึ่งว่ะเอาถูกแล้ว อันนี้จะได้เมล็ดพืชมาผมจะไม่เพิ่มการโจมตีของธาตุพืชนะผม การโจมตีที่เป็นธาตุพืชเองซึ่งเราไม่น่ามีนะผม ไม่น่ามีนะครับ normal ล้วนเลยครับจริงๆแล้วก็พลังจิตอย่างเดียวเลยครับ โอเคต่อไปเราก็จะไปหาลุงนะผมเพื่อไปเกาะที่2นะผม โอเค เราจะบอกคุยกับลุงแล้วไปเลยนะผมแวบเวลาจะโทรเข้ามาเป็นพ่อโทรเราเข้ามานะผมจะได้เบอร์พ่อทิ้งไว้นะผม โอเคเสร็จแล้วก็ มันจะแล่นเรือต่อไปนะผมจะถึงเกาะนะผม ถึงเกาะแล้วก็โอเคครับผมพักนะผมเดี๋ยวเราจะติดตามใน part หน้านะผมว่า เส้นทางสู่โปเกมอนลีกของเราจะเป็นยังไงต่อนะผมขอบคุณที่รับชมครับ bye
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ